อันที่จริงแล้วนะคะ พอล แกสคอยน์ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแจ็ค กรีลิชแต่อย่างใด แต่เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ระหว่างช่วงฉลองทริปเปิลแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กระแสของแจ็ค กรีลิชนั้นมัน fever มากๆ จากการที่เจ้าตัวนั้นดื่มหนักไม่พักร่าง เรียกได้ว่าตื่นมานะคะ รูปของแจ็ค กรีลิชนั้นเต็มหน้า feed ของแฟนฟุตบอลทั่วโลกเลยทีเดียว แฟนบอลส่วนใหญ่นะคะ มองว่าสิ่งที่กรีลิชทำนั้นคือสีสัน แต่ก็มีบางส่วนค่ะที่มองว่ากรีลิชอาจจะเดินตามรอยพอล แกสคอยน์ไปก็ได้ บางก็หาว่าเขานั้นคือพอล แกสคอยน์สอง ทำให้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะพาแฟนบอลรุ่นใหม่หลายๆคนนะคะ ไปรู้จักกับอดีตแข้งนักดื่มระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษ ว่าเขานั้นเป็นใคร แล้วทำไมถึงถูกนำมาเปรียบเทียบกับแจ็ค กรีลิช หากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ พอล แกสคอยน์นะคะ ถือเป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังอังกฤษ เขามีชื่อเสียงและนับเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงแม้เขาจะมีจุดเริ่มต้นชีวิตที่ไม่ได้สวยหรูเลยก็ตาม หนุ่มน้อยจากเมืองนิวคาสเซิลค่ะ ผู้ที่เกิดมาในครอบครัวฐานะยากจน แม่เป็นสาวโรงงาน ส่วนพ่อเป็นช่างก่อสร้าง ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสี่คน พวกเขาทั้งหกชีวิตนะคะ ต้องอยู่อย่างแออัดในห้องนอนห้องเดียวกันในบ้านญาติ ฐานะที่ย่ำแย่ ความเครียดที่สะสม ส่งผลให้พ่อและแม่ของแกสคอยนั้นทะเลาะกันบ่อยครั้ง แกสคอยค่ะ กลายเป็นเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตและต้องพบจิตแพทย์อยู่เรื่อยๆ อีกหนึ่งปมในใจของหนุ่มน้อยอย่างเขานะคะ ก็คือต้องสูญเสียเพื่อนสนิทไปในวัย สิบ ขวบ สตีเฟนค่ะ ถูกรถชนต่อหน้าต่อตาหลังจากที่ออกไปวิ่งเล่นบนถนน แกสคอยรู้สึกฝังใจกับเหตุการณ์นี้อย่างมาก แต่ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะถูกลืมไปชั่วขณะ เมื่อเขาได้สัมผัสลูกฟุตบอล และแล้วนะคะ โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของเขาก็มาถึง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ แกสคอยในวัย สิบหก ปี ได้รับสัญญาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ห้า ปีต่อมาเขาได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก่อนที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นไวท์ฮาร์ทเลน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ได้ยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธให้แก่แกสคอย นั่นก็คือสโมสรจะซื้อบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ของเขาอยู่ฟรีๆ หากเขาย้ายมาร่วมทีมเขาพาไก่เดือยทองนะคะ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยผลงาน หก ประตูจากการลงสนาม หก นัด ความสำเร็จครั้งนั้นค่ะ ทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานของสเปอร์เลยทีเดียว แกสคอยนะคะ ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และการลงแข่งขันฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศอิตาลี ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จนเจ้าของทีมของลาซิโอนะคะ จากกัลโช่เซเรียอา ฟุตบอลลีกอันดับหนึ่งของโลกในตอนนั้น ดึงตัวเขาไปร่วมทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาย้ายมาอิตาลีในฐานะซูเปอร์สตาร์ มีรายได้ระดับมหาเศรษฐี แต่กลับมีวินัยในการใช้ชีวิตน้อยลง เขาดื่มแอลกอฮอล์และปล่อยให้น้ำหนักตัวขึ้น ส่งผลให้ลาซิโอนะคะ ไม่ต่อสัญญาค่ะ จนแกสคอยต้องย้ายไปเล่นในลีกสกอตแลนด์ แต่การย้ายไปเล่นในลีกที่เล็กลงนะคะ กลับกลายเป็นว่าเขาคือตัวเทพของลีกทันที ระยะเวลา สาม ปีกับเรนเจอร์ค่ะ เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสกอตติชได้ถึง สอง ครั้ง และคว้าลีกคัพได้อีก หนึ่ง ครั้ง แถมยังถูกเรียกตัวให้ไปรับใช้ชาติในศึกยูโร หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบหก อีกด้วยแกสคอยนะคะจึงรู้สึกย่ามใจค่ะหลงคิดว่าต่อให้เขาเมาเละเทะแค่ไหนเขาก็ติดทีมชาติอยู่ดีจนกระทั่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่นะคะตัดชื่อพอลแกสคอยออกจากทีมชุดฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพราะเขามัวแต่ออกไปเมาในผับและกินอาหารตอนกลางคืนไม่ยอมคุมน้ำหนักส่งผลให้การเป็นตัวแทนทีมชาติของเขานะคะสิ้นสุดลงตั้งแต่ตอนนั้นค่ะหลังลงสนามไป ห้าสิบเจ็ด นัดและยิงไป สิบ ประตู เส้นทางอาชีพของแกสคอยนะคะดิ่งลงเรื่อยๆค่ะถึงแม้เขาจะย้ายไปเล่นให้กับทีมเล็กๆอย่างมิดเดิลสโบรเอเวอร์ตันหรือเบอร์ลี่แต่เขาก็ยังคงเสพติดการดื่มหนักอยู่ดีจนสุดท้ายนะคะร่างกายของแกสคอยนั้นพังเกินกว่าจะเล่นฟุตบอลไหวและแขวนสตั๊ดไปด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปีหลังจากแขวนสตั๊ดและหายหน้าหายตาไปหลายปีนะคะก็มีคนพบเห็นเขาในสภาพที่รับไม่ได้เลยจริงๆแต่ในที่สุดค่ะเขาก็เข้ารับการบำบัดนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด เริ่มออกกำลังกายและปลายปี สองพันสิบแปด ค่ะเขาก็ได้ประกาศว่าเลิกเหล้าอย่างเด็ดขาดแล้ว ส่วนแจ็ค กรีลิชนะคะเมื่อภาพลักษณ์ของเขาถูกมองว่าเป็นสายปาร์ตี้จึงไม่แปลกค่ะที่คอมเมนต์ต่างๆตามโซเชียลมีเดียจะมีชื่อของแกสคอยมาข้องเกี่ยวแต่หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของพอลแกสคอยแล้วหากใครคิดจะนำเขาไปเปรียบเทียบกับแจ็ค กรีลิชเพื่อนๆคิดว่ามันใจร้ายกับกรีลิชไปหน่อยหรือไม่ถึงแม้กรีลิชนะคะจะรักการออกไปสังสรรค์กับเพื่อนแต่ทว่าร่างกายของกรีลิชนั้นยังคงแข็งแรงพร้อมที่จะลงสนามอยู่เสมอรวมถึงไม่มีปัญหาเรื่องขาดวินัยให้เราได้ยินอีกด้วยและสุดท้ายนะคะก็คงไม่มีใครค่ะอยากจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับใครอย่างแน่นอนส่วนวันนี้นะคะพวกเราจ่าฝูงค่ะต้องขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเราเอาไว้เพื่อรอฟังเรื่องราวของโลกฟุตบอลในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ